ผมมองว่า Tesla ก็มีdownside จำกัดนะ เราเห็นไหมยอดขายในฝรั่งเศส ยอดขายในจีนออกมาห่วยมากๆเลย หุ้นแม่งปรับตัวเพิ่มขึ้นเนี่ย
อืม
ผมว่ามันเป็นสัญญาณอะไรบางอย่างแล้วล่ะ สิ่งที่ตลาดคาดหวังคืออะไร
อืม
1. ดีลของ Elon Musk กับ Tesla
ครับ
2. ตัว affordable car รถยนต์ที่เรียกว่าราคาถูก 3. Robotaxi ผมอาจจะไม่ได้มีข้อมูลชุดนั้นว่าจะเป็น trillion ไหม แต่ผมเห็น opportunity ใน Robotaxi แล้วกันว่า ผมว่าถ้าไม่ได้แข่งกันแบบรุนแรงมากๆนะ ผมว่าทุกคนสามารถจะอยู่รอดด้วยกันได้ แล้วก็ตลาดมันใหญ่เพียงพอที่จะทำให้ทุกคนสามารถจะมีกำไรจากภาพเหล่านี้
อืม
แต่ผมเชื่อว่าสุดท้ายมันก็จะเหลือแค่ 2 คนนะก็คือตัว Uber กับ Tesla แข่ง
Follow the money.
โอ้
จริงๆ เช่นเดียวกัน ผมอยากให้คุณคริสมองดู หุ้นที่มันยังไม่ขึ้น แล้วหุ้นแบบ sideway เนี่ย
อืม
มันบ่งชี้ว่าตลาดมันรออะไรอยู่ เช่นหุ้น Tesla ก็เป็นหนึ่งในหุ้นที่
อาครับ
ผมคิดว่าคล้ายกันกับตัว Apple ใช่ไหม
อืม
อ่ะเราเห็นว่า
ครับ
ผมมองว่า Tesla ก็มีdownside จำกัดนะ เราเห็นไหมยอดขายในฝรั่งเศส ยอดขายในจีนออกมาห่วยมากๆเลย หุ้นแม่งปรับตัวเพิ่มขึ้นเนี่ย
อืม
ผมว่ามันเป็นสัญญาณอะไรบางอย่างนั่นแหละแสดงว่า downside ของหุ้นตัวนี้มันน่าจะอย่างเช่นตัว Tesla อย่างเงี้ย ผมว่ามันน่าจะอยู่ประมาณสัก300เนี่ย ตัวจุดเนี้ยเป็นจุดที่เรียกว่าสำคัญเลยเนาะที่แบบ
ครับ อืม
โอ้โหต่ำกว่า300นี่อาจจะเป็นจุดซื้อได้ สิ่งที่ตลาดคาดหวังคืออะไร
อืม
1. ดีลของ Elon Musk กับ Tesla
ครับ
อ่ะ2นะครับคือ ตัว affordable car รถยนต์ที่เรียกว่าราคาถูก เนาะ3. Robotaxi
อืม
นะครับอันนี้คือ3เรื่องหลักเนาะตัว humanoid นี่ไม่ต้องพูดอ่ะตัว humanoid ก็อาจจะต้องพูดถึงเพราะว่า humanoid กับตัว AI ของตัว Tesla จะมีการเขาเรียกอะไรจะมีการเปิดตัวในวันที่6พฤศจิกายนมั้ง6พฤศจิกายนหรือ6ตุลานี่แหละประมาณนี้ ดังนั้นเนี่ยผมคิดว่ามันจะมีความละม้ายคล้ายคลึงกันคือ รออะไรบางอย่างอยู่ ถ้าทุกอย่างมันเริ่มเคลียร์ผมว่าราคาหุ้นก็จะปรับตัวเพิ่มขึ้นมันไม่เหมือนกับ
อืม
Microsoft Meta Google เนี่ยมันไม่ได้รออะไรแล้วอะถูกไหมมันก็เป็นไปตามภาพของตัวผลประกอบการตามภาพของตัว
ครับ
development ที่เขามีอยู่
อืม เห็นด้วยโบทเลยครับ Apple Tesla มีความคล้ายกันเยอะนะครับ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นทางเทคนิคอย่างแรกเลยเทคนิคก็คล้ายกันนะครับพี่โบ๊ทแล้วก็พี่โบ๊ทมาเรื่องของยอดขายเรื่องของ fundamental นะครับก็คล้ายกันที่ต้อง need improvement จริงๆ ในส่วน Tesla พี่โบ๊ทบอกแล้วว่า มีอยู่ 3 อย่างพี่โบ๊ทมองหาอยู่นะครับ ก็คือ รถราคาถูกนะครับ Robotaxi หรือดีลของ Elon Musk นะครับอาจจะให้พี่โบ๊ทขยายความนิดนึงเพราะว่านี้ถ้าเกิดว่าใครที่ยังไม่ได้สนใจลงทุนหุ้น Tesla นะครับวันนี้พอได้ฟังพี่โบ๊ทบอกแล้วว่าเฮ้ยตอนนี้พี่โบ๊ทมองว่าถ้าเมื่อไหร่มัน300หรือต่ำกว่านี้น่าสนใจเนี่ย อาจจะขอคุยรายละเอียดนิดนึงนะพี่โบ๊ทครับว่าดีลของ Elon Musk กับ Tesla เนี่ย สำคัญอย่างไรเพราะบางคนอาจจะไม่ทราบ และล่าสุดก็คือมีการให้ยืมหุ้นออกมานะครับพี่โบ๊ทประมาณ 30,000 ล้านเหรียญนะครับก็ยังเป็นที่ถกเถียงกันว่าการให้ยืมหุ้นเนี่ย จูงใจ Elon Musk เพียงพอหรือยังที่จะเดินเครื่อง Tesla อย่างเต็มที่เพราะหลายๆคนก็มองว่าเฮ้ย Elon Musk ตอนนี้ยังไม่ได้เดินเครื่อง Tesla เต็มที่วันๆก็ทวีตแต่ improvement ของ XAI improvement ของ Twitter คุยแต่ Grok อะไรเงี้ยครับพี่โบ๊ทเป็นไงครับดีลล่าสุดนี้เพียงพอไหมครับผม
คือจริงๆ ในมุมของตัว compensation package เนี่ย ผมว่าคือ มันก็เยอะเนาะในมุมผมนะครับ stock award 24,000 อะไรนะ 24,000 ล้านเหรียญนะครับ
ครับ
คืออันนี้เราไม่ได้พูดกันถึงในระดับที่เรียกว่า1 million US dollar นะเขาพูดถึง billion เลยนะ 24,000 ล้านเหรียญ total package เนี่ย ที่จะจ่ายให้คุณอีลอน มัสก์เนี่ยคือ 1 ล้านล้านบาทเลยนะ
ครับ
1 ใน 3ของงบประมาณประเทศไทยเนี่ยจ่ายให้ compensation กับอีลอน มัสก์นะอันนี้คือล็อตที่2นะล็อตแรกเนี่ยให้ไปแล้ว3ล้านล้าน
อืม
ใช่ไหมครับ
ครับ
ถามว่าอ่ะมันมีอะไรคือ จ่ายเพื่อให้อีลอน มัสก์มาทำอะไรกับตัว Tesla ถามว่าณปัจจุบันนี้ทำไหมอ่ะผมก็ต้องยอมรับเนาะว่าในช่วงหลังก็ดูเหมือนยังไม่เข้ารูปเข้ารอยมาก ยังพยายามจะไปบิวบนภาพของตัว XAI เนาะอาจจะมีประเด็นอะไรบางอย่างอยู่แหละแต่ถ้าถามในมุมผมคือ
อืม
ผมคิดว่าตัว Tesla ยังไงก็ มองในมุมผมนะdevelopment ในเชิงของตัว affordable car อันเนี้ยเขาบอกว่ามันยังมีอยู่ แต่ผมคิดว่าผมได้ยิน เรื่องเล่าจากโลกโซเชียลเนี่ยน้อยมากเรื่องไอตัว Robotaxi นี่ชัดเจน ผมเห็น development เขาอยู่ เรื่อง full self driving นี่เห็น
ครับ
development อยู่นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว humanoid robot AI นี่ก็เห็นอยู่ดีลของในฝั่งของตัว Elon Musk เนี่ยมันก็ตอบยากนะว่าดีลอันนี้มันคือดีลอะไรนะครับ แต่ถ้าถามในมุมผมเลยคือ ผมมองว่าน่าจะเป็นดีลที่เกี่ยวข้องกับตัว XAI แหละ
อืมครับ
อืม
ใช่ เดี๋ยว November นี้ครับพี่โบ๊ทจะมี shareholder meeting ครับเขาจะให้โหวตกันด้วยว่าอยากจะให้
อ่ะ ใช่ครับ
กรณีก็เป็นอีกหนึ่ง catalyst
ผมว่าเดือน November นี่แหละ ถ้าเป็นวันที่ 6 นะ วันนั้นจะมีเรื่อง Humanoid กับตัว AI ด้วย เพราะ Elon Musk พูดไปแล้วว่า วันนั้นจะมี การเปิดตัวครับ
ใช่
ณ ตอนนี้การแข่งขันในเชิงของตัว Robotaxi เนี่ย มันน่าจะเป็น 3 ก๊ก ก๊กแรกเลยก็คือตัว
อืม
Tesla ก๊กที่ 2 เลยก็คือตัวUber Waymo Lucid และผองเพื่อน
อืม
นะครับแล้วแต่ว่าจะจับตัวกันยังไง ซึ่งก็อันนี้จะแข่งกันในอเมริกาชัดเจน 2 อันนี้จะแข่งกัน
ครับ
ในฝั่งของตัวยุโรป Lyft กับตัวไป่ตู้ณตอนนี้ยังคงเป็นหนึ่งในนั้นนะครับส่วน Uber จะมาในรูปแบบไหนเดี๋ยวว่ากันอีกทีนึง
อืม
ในฝั่งของตัวเอเชียนะครับ Uber กับตัวไป่ตู้นะครับก็จับมือกันนะครับแต่ผมว่า ต้องยอมรับว่าในเมืองจีนเนี่ยยังหาคนต่อกรหรือว่าคนทำในเรื่องนี้ยังไม่ได้ชัดเจนนะ ดังนั้นเนี่ยณตอนนี้ยังคงแบ่งเป็น3ก๊กอยู่ก๊กแรกเลยก็คือ Tesla ก๊ก2เลยคือก๊ก Uber ก๊ก3เลยคือ
ครับ
Lyft กับตัวไป่ตู้ที่เห็นอยู่ แล้วก็พยายามผลักดันตัวเองให้มี Market Share ได้เยอะที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เพื่อทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยเรามาก่อน คุณใช้ก่อนคุณก็อาจจะ enjoy ก่อน 1 2 3 4 ไปแต่ตรงนี้เนี่ยมองในองค์ประกอบนี้ก็คิดว่าสุดท้ายเนี่ยผมว่าในมุมมองผมแล้วกันนะผมไม่รู้ว่าคนอื่นคิดยังไงผมว่าเมื่อ Uber ใหญ่กว่า Lyft 10 เท่าเนี่ย ผมว่าถ้า Lyft ทำได้ดีผมว่าวันหนึ่ง Uber ก็จะซื้อตัว Lyft เหมือนเดิม
อืม โอเค พี่โบ๊ทตรงนี้ผมน่าสนใจมากขออนุญาตใช้เวลานิดนึงครับท่านผู้ฟังที่ถามคำถามเริ่มมีนะครับ NVIDIA Eli Lilly รอสักครู่นะครับแต่ผมไปครบทุกตัวได้แน่เลยครับ พอพี่โบ๊ทฉายภาพสงครามสามก๊กนี้ออกมาเนี่ยผมเลยถามหน่อยครับว่าเมื่อกี้พี่โบ๊ทได้ใช้เวลาคุยเรื่อง Robotaxi กับเราสักพักแล้ว ใน Research ของ ARK Invest นะครับผมไม่แน่ใจมีของคนอื่นหรือเปล่าแต่ทาง ARK เนี่ยเขาบอกว่าธุรกิจ Robotaxi เนี่ยในอนาคตนะผมไม่รู้ไกลเท่าไหร่5ปี10ปี เขาให้ value มันคือในหลัก trillion นะครับพี่โบ๊ท trillion นี่คือโอ้โห มูลค่ามหาศาลมากไม่รู้ว่าพี่โบ๊ท มีมุมมองที่ตรงเหมือนกันไหมว่าไอ้สงครามสามก๊กที่โบ๊ทพูดเนี่ยจริงๆแล้ว opportunity หรือตลาดที่เขาจะเข้าไปกินแชร์ มันมากน้อยแค่ไหนพี่โบ๊ทหรือว่าถ้าเกิดมันไม่ได้เยอะขนาดนั้นก็อาจจะเป็นสงครามสามก๊กที่ ไม่ได้ทำให้หุ้นต่างๆมันโอ้โหโตอย่างก้าวกระโดดหรืออะไรหรือพี่โบ๊ทเชื่อในตลาดนี้แค่ไหนครับ Robotaxi
ผมค่อนข้างเชื่อนะเพราะว่าหนึ่งเลยคือผมว่ามัน มาพร้อมกับเทคโนโลยีมันปลอดภัยเท่ากับคนขับ ราคาถูกกว่าเมื่อเทียบกับคนขับ คนขับอาจจะตัวเหม็นนะครับอาจจะพูดจาไม่รู้เรื่องด่าลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยไม่รับอะไรเงี้ยผมว่าอันนี้มัน
คุยการเมือง
ใช่อะไรเงี้ยคือมันแนวแบบอันนี้สบายใจกว่าเนาะ
ครับ
คือผมว่ามัน replace สิ่งที่เป็นอยู่ณปัจจุบันนี้ได้ทั้งหมด ส่วนจะเร็วจะช้าขึ้นอยู่แต่ละตลาดเรื่อง regulation ก็มีผลอยู่เหมือนกัน นะครับแล้วก็ ส่วนอนาคต upside เนี่ยผมว่ามันอาจจะไม่ได้หยุดที่ Robotaxi มันอาจจะเป็นภาพอื่นเนาะอาจจะเป็นแบบโดรนแท็กซี่อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็มองกันในมุมนั้นไป นะครับแต่เพียงแค่ว่าผมว่าโดรนแท็กซี่อย่าเพิ่งไปคิดอะไรเยอะเนาะนะครับผมว่ามันเอาแค่ Robotaxi ก่อนมันน่าจะง่ายกว่า ผมอาจจะไม่ได้มีข้อมูลชุดนั้นว่าจะเป็น trillion ไหมแต่ผมเห็น opportunity ใน Robotaxi แล้วกันว่าผมว่าถ้าไม่ได้แข่งกันแบบรุนแรงมากๆนะผมว่าทุกคนสามารถจะอยู่รอดด้วยกันได้แล้วก็ตลาดมันใหญ่เพียงพอที่จะทำให้ทุกคนสามารถจะมีกำไรจากภาพเหล่านี้แต่ผมเชื่อว่าสุดท้ายมันก็จะเหลือแค่2คนนะก็คือตัว
อืม
Uber กับ Tesla แข่งกัน
น่าสนใจสงครามสามก๊กนี่
ก็คือ Tesla ตัวคนเดียว กับอีกคนนึงUber กับของเพื่อน
โอเคใช่ครับเมื่อกี้พี่โบ๊ทว่า Uber ก็
หรือไม่ก็อาจจะแบบเป็นอีกคนหนึ่งอะไรเงี้ยอาจจะมีอีกคนนึงก็ได้เนาะที่แบบอาจจะเป็น
อืม
BYD กับ Tencent สมมติ อาจจะเป็น 3ค่ายแต่3ค่ายเนี้ยมันก็คงจะชนตัวอะไรนะในเมืองจีนก็คงจะไม่ชนกัน
อืม
เพราะว่าทุกคนเข้าจีนไม่ได้นะครับใช่ไหมและจีนก็ออกจากตัวเองไม่ได้ดังนั้นเนี่ยมันก็เลยเป็นที่มาครับ
อืม ใช่ ครับ คือในสหรัฐชัดเจนนะครับก็ Tesla แล้วก็ Uber และผองเพื่อนอันนี้ผมว่าชัดเจนในจีนพี่โบ๊ทว่าแล้วคนนี้เข้าจีนไม่ได้ก็อาจจะมี room ให้ BYD Tencent ได้ตีทำตลาดตรงนั้นขึ้นมา
แต่ก็ แต่จริงๆผมก็ไม่รู้นะว่าใครจะ develop อะไรมาใครเพราะว่าในเมืองจีนผมว่าเรื่องราวของการ
อืม
develop Robotaxi นี่ ผมว่าผมไม่ค่อยได้ยินเรื่องราวนั้น
อืม ขอบคุณมากครับไว้เดี๋ยวชวนพี่โบ๊ทมาคุยเรื่อยๆเพราะว่าการแข่งขันตอนนี้เข้มข้นเลยครับที่อเมริกาโดยเฉพาะสนามอเมริกาตอนนี้ก็คือต่างคนต่างพยายามขยายก็เดี๋ยวพอมี development สำคัญจะเชิญพี่โบ๊ทมาวันนี้ขอบคุณมุมมองสงครามสามก๊ก Robotaxi ซึ่งพี่โบ๊ทมองแล้วว่าจริงๆแล้วน่าจะไม่ Uber ก็ Tesla เนอะ Lyft นี่ยังเป็นซุนกวนอยู่ใช่ไหมครับยังตามอีก2ค่าย <laughs> ครับเดี๋ยวมาดูว่าใครจะเป็นโจโฉนะครับอันนี้
ผมว่า ก็ไม่แน่นะคือถ้าเขาบอกว่าเขาเป็นเล่าปี่แต่ผมว่ามันไม่ใช่เล่าปี่อ่ะ
อืม
อืมผมว่ามันไม่สามารถจะมาแบบ
ครับ
<laughs> รวบกลายเป็นจักรวรรดิเดียวได้อะไรอย่างเงี้ยผมว่ายากผมว่าสามยังไงก็เป็นสองก๊กสามก๊กบนโลกใบนี้แน่นอนไม่มีคำว่าแบบก๊กเดียวแล้วกินทั้งหมด
อืม ครับ ได้เลยครับพี่โบ๊ท ผมมีคำถามหนึ่งครับพอถึง Uber เนี่ยจริง Uber เป็นหุ้นที่ขึ้นมาเยอะมากนะท่านผู้ฟังเพลินใครคุยกับเราเปิดกราฟดูไปด้วยนะครับ Uber นี่ขึ้นมาเยอะมากแล้วเมื่อกี้พี่โบ๊ทอธิบายถึงหุ้นเขาแล้วเนี่ยผมจะถามพี่โบ๊ทกลับว่าจริงๆโอเคกำไรต่างๆเขาเพิ่มขึ้นเนี่ย ดีเยอะมากแต่จริงๆแล้วที่มันขึ้นมาเยอะมันเป็น sentiment ที่เขาไปจับคนนั้นจับคนนี้พี่โบ๊ทเล่าใช่ไหมมันเป็นเรื่องของอนาคตมากกว่าใช่ไหมกับราคาหุ้นเพราะฉะนั้น ไม่รู้ว่านี้จริงนักลงทุนเข้าพอพี่โบ๊ทสรุปเนี่ยเข้าหุ้น Uber ได้ไหมหรือว่ากลายว่ามัน
โอเค โอเค
price in ไปเยอะแล้วครับพี่โบ๊ทกับสิ่งต่างๆ
คือจริงๆผมในมุมมองผมแล้วกันคือผมว่าในส่วนของตัวธุรกิจที่เป็นตัว Ride Hailing หรือว่า ตัว ที่เรียกว่า อะไรนะอุตสาหกรรม
อืม
แพลตฟอร์มพวกแท็กซี่อะไรพวกเนี้ยเนาะคือผมว่า ราคาหุ้นของเขาก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นมาจาก sentiment ของตัว Robotaxi ที่เขาทำด้วยแหละ
อืม
เนาะจับกับ Waymo จับกับ Lucid มันทำให้คนอาจจะเริ่มเห็นภาพมากขึ้นว่าเฮ้ยเขาก็อาจจะทำได้และทำได้ดีด้วยใช่ไหมเพราะว่าคนนึงมีรถคนนึงมีแพลตฟอร์มอีกคนนึงทำ
อืม
autonomous ได้ใช่ไหมมันเลยแบบเฮ้ยแม่งอาจจะไปด้วยกันได้3คนนี้แม่งอาจจะ ร่วมกันร่วมหัวจมท้ายกันแล้วแบบกิน market share ได้เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยนั้นเนี่ยมันก็มีความเป็นไปได้นะครับตัว Lyft เนี่ยเทรดอยู่ประมาณสัก15 เท่า นะครับ Uber เทรดอยู่ประมาณสัก
ว่า
สักครู่นะครับ Uber เทรดอยู่ประมาณสัก ในปี 2026 เทรดอยู่ประมาณสัก 25 เท่า ถามว่าแพงไหมก็ไม่ได้แพงมาก
อืม
นะครับงั้นเนี่ยก็ถามว่าสมเหตุสมผลกับการเติบโตของตัวกำไรไหมก็สมเหตุสมผลผมเลยมองว่าการเติบโตของตัวรายได้นะครับหรือว่าการเติบโตของตัวกำไรณปัจจุบันนี้มาสะท้อนบนภาพของตัวผลประกอบการณปัจจุบันมากกว่าผลประกอบการในอนาคตอาจจะมีในเชิงของตัว sentiment ที่มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นไปบ้างแต่ผมคิดว่าน่าจะยังไม่ได้
โอเค
absorb อะไรขนาดนั้นเพราะทุกคนก็รู้นะคุณคริสว่า ตัว Robotaxi ในช่วงต้นน่ะมันคงยังไม่ได้เป็นธุรกิจที่ทำกำไรมากเพราะมันขึ้นอยู่กับสเกล ถูกไหม
ครับ
หากว่าสเกลมันยังเล็กอยู่แบบทุกวันนี้ผมว่าไม่ได้มีใครได้กำไรอย่างเป็นล่ำเป็นสันเมื่อเทียบกับตัวกำไรทั้งหมดที่เขามีครับ
อืม โอเค ขอบคุณพี่โบ๊ทมากครับเพราะฉะนั้นแปลว่า Lyft นี่ ทั้งสองตัวนี้ก็คือยังลงทุนได้สิพี่โบ๊ทถ้างั้นถ้าเกิดว่ามันเป็นมาจากผลประกอบการ
ในมุมผมคือในมุมผมผมอาจจะไม่ได้ชอบ Lyft มากเพราะว่า Lyft อาจจะมีตลาดที่ค่อนข้างแคบ ผมอาจจะอยู่ในบน Uber ที่อาจจะเรียกว่า strong ในเอเชีย strong ในอเมริกานะครับยุโรปก็มี footprint อยู่บ้างอะไรเงี้ยนะครับงั้นเนี่ยผมก็คิดว่า Uber อาจจะอยู่ในสถานะที่ดีกว่า
โอเค
ครับ
นั่นคือเหตุผลที่เขาก็เลยเทรดที่5นะครับแทนที่ Lyft เทรด15ก็เพราะว่าอนาคตดีกว่านี้โหชัดเจนครับขออภัยด้วยครับท่านผู้ฟังผมพาทุกท่านอ้อมมาที่ตลาด Robotaxi แต่ว่าเดี๋ยววันนี้ได้ฟังมุมมอง Robotaxi พี่โบ๊ท โหครบถ้วนเลยจริงๆนะครับเดี๋ยวเราจะทำข้อมูลเผยแพร่ต่อไปให้ท่านผู้ฟังได้ฟังต่อพี่โบ๊ทพักสักนิดนึงครับดื่มน้ำเพราะว่าผมขออนุญาตอ่านคอมเมนต์ที่ไหลเข้ามานะครับ คุณกราฟคิงเนี่ยเพิ่งมาจอยเราก็เลยถามว่ามีมุมมอง Tesla ไหม ย้อนไปดูนาทีที่22นะครับอันนี้พี่โบ๊ทพูดแล้วนะครับจะมี time stamp นะครับสำหรับทุกท่านที่เพิ่งจอยกับเราเข้ามานะครับ
Follow the money.